นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลนครไทยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครไทยโปรดเลือกนายพริ้งบุญแสงสวัสดิ์เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามคนนครไทยเพื่อนครไทยใจถึงพึ่งได้ซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
นายพริ้งบุญแสงสวัสดิ์เบอร์สาม
ดอทคอม
ขอโอกาสทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลนครไทยเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่เลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามนายพริ้งบุญแสงสวัสดิ์เลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม สารงานต่อก่องานใหม่พร้อมรับใช้ชุมชนเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่เลือกนายพริ้งบุญแสงสวัสดิ์เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครไทยโปรดเลือกนายพริ้งบุญแสงสวัสดิ์เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม ยี่สิบแปด มีนาคมเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟน